Do you feel the vibes?
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเตอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกแล้วนะครับ โอเคก็ผมก็ไม่ได้ cast เกมนี้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าอันที่จริงผมก็ มีความคิดว่าผมจะเลิกเล่นเกมนี้แล้ว แต่ว่า ไม่รู้สิ ผมก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไป ผมก็เลย กลับมา cast นะครับ ซึ่งผมก็กลับมาโหลดหลายวันแหละ คือเนี่ยก็ดูพลังรบผมนี่โอ้โห 407 ล้าน
Nice.
วันนี้ก็เพิ่งขึ้น 407 ล้านนะครับ ก็ นั่นแหละ ตั้งแต่คลิปก่อนๆผมก็มีพลังประมาณ100 กว่าล้าน ก็ตอนนี้เลเวลก็อยู่ที่ 77 ตอนนี้ก็ได้ปลดล็อกหลายอย่างครับ ก็ได้ปลดล็อก dungeon ก็มาถึง 151 เลย แล้วก็
ยอดคนถือกระบี่คุ้มกันนอก
มีจิวยี่ มี
เด็กๆทั้งหลาย
กำเหลง มีเสี่ยวเกี้ยว แล้วก็มีลิโป้นะครับที่มาใหม่
ราชวงศ์ฮั่นอันกว้างใหญ่นี้ข้าเองก็อยากช่วงชิงมาครอบครอง
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมของเรือปกล่านะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลากิจกรรมของเรือปกล่านะครับ ก็ ผมก็เข้าไปสุ่มแล้วนะ
Okay.
ก็มีหนูแดงกับหนูลุง ไม่ใช่ หนูแดงอะไร หนูทองกับหนูลุงนะครับ ก็ ผมจะสุ่ม หนูทองเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าผมจะเอาถ้าได้เศษมาเดี๋ยวไปแลกไอ้นกกลไกแล้วก็ สัตว์เทพ โอเค ผมนกกลไกก็ขึ้น5ดาวแล้ว แล้วก็ มีตัวใหม่มาก็คือพยัคฆ์เพลิงนรกนะ ก็ ใกล้จะจบกิจกรรมฮาโลวีนแล้ว เดี๋ยว ถ้าเป็นผมนะ เดี๋ยวผมจะเก็บไอ้ เนี่ย ลูกกวาดแล้วก็ไปแลกไอ้นี่ให้หมดเลย แต่ไม่รู้จะเก็บทันไหมนั่นดิ เนี่ยเดี๋ยวผมไปพิชิตอสูรยักษ์ก่อน ทำเรื่อยๆนะครับ ทำ มา login แล้วก็เก็บ quest ทุกวันก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว รีบทำหน่อย โอเค แล้วก็ ที่สำคัญนะ เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะ ผมอยู่เซิร์ฟเดียวกับ คุณไหมครับทุกคน เฮ้ยตอนแรกผมก็เพิ่งมาเห็นนะ เฮ้ยเราอยู่เซิร์ฟเดียวคนคนนี้อ่ะพี่คนนี้อ่ะแล้วผมก็บอกเอ้ยสุดยอดไปเลยว่ะ นั่นแหละผมก็เป็นเพื่อนกับพี่แกด้วย แต่ว่าพี่แกยังไม่ตอบผมดีผมทักไปแล้ว ในนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ แล้วก็นี่อัญเชิญมิติมาแล้วนะ
Okay.
มีแม่ทัพซามูไรแล้วก็ มันไม่เล็ก สั่งการใต้ล่าเพิ่งจบไปเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวกิจหน้าก็จะเป็นไอ้นี่แล้ว เข้าไปดูที่ม้วนนะทุกคนไปดูที่กิจกรรมกิจหน้าก็จะเป็นตะลุยพันทัพแล้ว เนี่ยทุกคนมันจะอย่างนี้เลยนะมันจะเรียงเลยนะ จากแม่ทัพเทพสั่งการใต้ล่ารวบปกล่าเดี๋ยวต่อไปก็ตะลุยทัพแล้วก็แปลงร่าง แล้วก็เวียนกลับมาใหม่เป็นแม่ทัพเทพแล้วก็สั่งการใต้ล่ารวยปกล่าแล้วก็ตะลุยทัพ เวียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีกิจกรรมใหม่มาก็นั่นแหละ แล้วผมมาเข้าหน้านี้ทำไมตั้งหนาวันนี้ ของดองก็ นี่ก็แบบนี้แหละ แต่ว่าผมยังทำเศษไม่ได้ไง ไอ้ นี้ผมว่าเดี๋ยวจะแลกเป็น ชิ้นส่วนของพยัคฆ์เพลิงนรกแต่ว่า ตอนนี้ถ้ารวมกันมันมี60เดี๋ยวผมต้องหาอีก40แล้วตรงนี้ผมคิดว่าผมจะเป็น เพื่อนๆที่เล่นสายอะไร แบบเล่นสายบุยสายง้อสายขุนศึกก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับเผื่อว่าผมจะแบบว่า ไม่แน่ใจจะเลือกตัวอะไรเดี๋ยวว่าจะเป็นลิหลิงฉีหรือจะเป็นกงจู้ดีหรือว่าเป็นโจเฮาดี แต่ว่าผมไม่อยากเลือกจูกัดกัวเพราะอะไรไม่รู้อ่ะ มันทำไมไม่รู้นะ แต่ถ้าผมจะเลือกเป็นเฉวียนกงจู้ไม่ก็ลิหลิงฉีนะ บางทีก็โจเฮานะ แต่ว่าก็ ผมน่าจะเลือกเป็น เฉวียนดีไหม หรือลิหลิงฉีดี ทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ว่า นั่นแหละอย่าแต่ว่าเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ แรกๆไปครับแต่โชคดีได้ของมา เฮ้ยเราอัพได้ มานี่ก่อน ตอนนี้ระดับอารีนานะครับก็อยู่ที่อันดับที่88ของเซิร์ฟนะครับตอนนี้ อันดับหนึ่งก็ยังเป็น นั่นแหละ คุณพี่ GM เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ นั่นแหละคลิปจะสั้นเกินไปไหมเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเกินไปเดี๋ยว พาไป อารีนาดีกว่า อยากมันๆหน่อย โอ้โหมีแต่คนโหดทั้งนั้นเลย เอาลองคนนี้ดีกว่า ไป นี่ครับมาก่อน พยัคฆ์เพลิงนรกเปิดนะครับ ปึ้ม เปิดกันไปเปิดกันมานะครับ อันนี้ผมเอามาใส่ด้านหน้าเพราะว่าจะให้มันติดไอ้นี่นะครับติดมึน แต่ว่าไม่ติดก็เสียดาย หมาเฉียวโคตรแรงเลยทุกคน หมาเฉียวแรงมาก โอ้โห เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยมันแรงมันแรงมันแรงแรงมากแรงมาก
ดาบยักษ์ฟาดฟัน
ไม่น่าตายหรอกมั้ง มาเฉียวตายสวยครับ กำจัดตัว damage ไปได้หนึ่งตัวก่อนนะ เสร็จแล้วก็เอาดาบเสียบอกไปตายหูไปมึงอะ เฮ้ยมันส่งธนูมาเฮ้ยเฮ้ย ไม่เที่ยวเหรอมานี่ดิลิโป้ ปิดฉากครับเรียบร้อยครับ นันุ้ย เอา ไม่ทันแล้ว ไหนลองคนนี้ดิ เฮ้ยเขาเปลี่ยนก๊กเหรอ เขาน่าจะเปลี่ยนก๊กเล่นนะครับเพราะว่า ไม่รู้ดิมันควรจะ7 ดาวตั้งนานแล้วอ่ะแต่เขาน่าเกลียดเปลี่ยนก๊กเล่นนะเพราะว่าเขาทูยัง1 ดาวอยู่ เฮ้ยแยกเห็นมันคิวแรกเลยเหรอ เอาเหี้ยตัน2ชิบหายละ ไม่เกินไปว่ะ ตันไหมติดตันเถอะอุ้ยตัน1โอเคตันวัวโตฮิวไม่ได้นะ แต่มันมี skill เฮ้ยมันมีนก มีนกเหรอมีนกเหรอ เดี๋ยวเจอเสียบอกไป
ดาบยักษ์ฟาด
เฮ้ยมันตัดว่ะมันตัดว่ะ เฮ้ย แบบยักษ์ฟาดฟันอะไรเดี๋ยวเจอ เอาใหม่เอาใหม่
มังกรเร้นจู่โจม
ไม่ให้ฮิวไม่ให้ฮิวใครสั่งให้ฮิว
พร้อมยิง
เฮ้ยมันส่งธนู โอ้ย
รุ่งขาวทะลวงตะวัน คนกอบกู้โลก
นี่ฮิวเลยล้าง
เหมันตัดหนึ่งดาว
เฮ้ย โอ้โหดีไม่ติดตัน
ดาบข้าซะ มาล้างทุกสิ่ง
โอ้ยไม่ตาย
เตรียมตัวตายซะ
สูสีมากครับไม่มีตัวไหนตายเลย โอ้เดี๋ยว
คนกอบกู้โลก
โอ้ยโหเล่นฮิวอย่างนี้ก็เหนื่อยนะ
ไฟลุก ศัตรู
เฮ้ยสวยตายหนึ่ง ตายสอง
หมดเผาสังหาร
ติดเผานะติดเผานะเผาล้างไม่ได้นะบอกก่อน นี่
วนกระบี่รวมหนึ่ง
ดาบเสียบอกไป จมดินไปหนึ่งคน
ดาบยักษ์ฟาดฟัน
เฮ้ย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  ทำอะไรอะทำอะไรอะ
ข้าคือชะตาแห่งฟ้า
ทำอะไรอะทำอะไรอะ ตรงกลางดีกว่าโอ้โห เราไปไหนต่อดีท่านผู้ชม <laughs> ไปที่ชั้น56เดี๋ยวคำรามหนึ่งทีก็ตายไหม ทีเดียว
มาดูน้ำฝีนภาของข้า
บุ้ม ไม่ตายหมด ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มาล้างทุกสิ่ง
เข้าแมวไม่ได้วะแย่ว่ะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะผมก็ มาทำคลิปให้ดูว่าเนี่ยผมก็กลับมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยว ถ้ามีกิจอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะส่วนใครที่ชอบผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับไปก่อนละบ๊ายบาย